ใครสนยื่นมา ฟาวเลอร์พร้อมโยกคุมทีมไทยลีก กุนซือบริสเบนไม่ปิดโอกาสกลับไปทำงานที่ไทยอีกครั้ง ในฐานะเฮดโค้ชชี้ทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งหมด ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ กุนซือบริสเบนโรอาร์ ทีมในเอลีกออสเตรเลีย ยืนยันไม่ปิดโอกาสกลับมาทำงานที่ประเทศไทยอีกครั้งในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอน อดีตกองหน้าชื่อดังของลิเวอร์พูลเคยสร้างความฮือฮาด้วยการย้ายมาค้าแข้งในโตโยต้าไทยลีกกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล 2011 ที่สำคัญในช่วงท้ายซีซั่นยังมีโอกาสรับงานกุนซือครั้งแรกให้ทีมด้วย โดยร็อบบี้ ฟาวเลอร์ได้เปิดใจว่า แน่นอนฟังนะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอก ผมรักช่วงเวลาที่อยู่ไทยมากๆ ผมยังมีเพื่อนหลายคนอยู่ที่นั่น เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเป็นอย่างไร ผมเป็นคนที่ทะเยอทะยานนะ และแน่นอน ผมเป็นคนที่ทะเยอทะยานในฐานะผู้จัดการทีมเหมือนตอนที่เป็นนักเตะ ซึ่งหมายความว่าหากถึงตอนที่ผมหมดสัญญาที่นี่ แน่นอน ผมอยากจะลองดูโอกาสนี้อีกครั้ง ดังนั้นผมจึงไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมถึงจะเป็นไปไม่ได้ ฟาวเลอร์กล่าวกับมาริโอ ยูรอฟกี้ หลังถูกถามว่าจะมีโอกาสกลับมาทำงานที่ไทยอีกครั้งหรือไม่ สำหรับร็อบบี้ ฟาวเลอร์ ลงเล่นให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ด 20 นัด รวมทุกรายการ ยิงไป 4 ประตู ขณะที่ปัจจุบันรับบทเป็นกุนซือของบริสเบนโรอาร์ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนปี 2019